เจ้าเอ๋ คุณนายตื่นเช้าหน่อย ตาปิดเลยเดี๋ยวหยอดตาให้ <laughs> นี่อาบน้ำแล้วนะคะเนี่ย
สามนาทีท่านผู้ชม เราว่ากันต่อนะครับ
วันนี้มี
เดี๋ยวรอดูว่าไอ้
พี่เซ็กชัย
ของคุณ
จะอะไรไฉก็ไม่รู้
ผู้ที่เคยไปร้องให้พรรคก้าวไกล
มีเม็ดหนำเลียบด้วย
การกระทำเรื่องล้มล้างการปกครอง
อาหารเจ
ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ลูกสาวเขาเอามาให้ หลานสาวเขามาจากพานทอง
ไปสู่การไปร้องอีกทีหนึ่งยุบ
เรียกไม่ค่อยถูก อันนี้หมู เอาหมูไหม เอาป่ะ
ตามมาตราเดียวกัน
อ่าโอเคค่ะ อันนี้หมูหน่อย
ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
กินอะไรให้มันมี อ่ะอ่ะ
เมื่อวาน
คุณนาย
สมคิดเชื้อคง
ไม่ได้ทำคลิปเมื่อวาน
นายกยัง
เอ๊ะทำเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว คนดูแลงงๆ เช้านี้ไปใส่บาตรมานี่ได้ขนมมาเพียบเลย นี่ มีข้าวต้มหางด้วย ซื้อขนมมาฝากคุณนาย แล้วก็ซื้อข้าวต้มมาวันนี้ไม่ได้ทำเอง
เรื่องในกระบวนการของสภาดีกว่า
ซื้อขนมถ้วยมา วันนี้ขนมเพียบเลยนะคะ คุณนายขา กินข้าวแล้วเดี๋ยวให้กินขนมนะ อืม ร้อนไหม ร้อน เดี๋ยวเปิดพัดลมให้นะคะ
ไม่อยากให้คนระดับ
อืม ร้อน คนดูแลร้อนต้องนั่งเฝ้านะคะ
เล่นอะไรอยู่ในกระบวนการสภา
เมื่อกี้นี้ก็กำลังจะเลื้อยนอน ไม่ได้เลย เผลอไม่ได้คนนี้เผลอไม่ได้ กินกับข้าวเยอะๆนะเนี่ย อร่อยไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยอดตาให้ไม่เป็นไร ผ่านไปก่อน เดี๋ยวจัดให้นะคะ เออกินหมูเยอะๆ วันนี้ไม่ได้กินยาก่อนอาหาร เพราะว่าตื่นสายตื่นตื่นเร็วหน่อย ถ้าเราให้กินยาก่อนอาหารนี่จะมีเวลาในการทด ทดเวลาไว้กลืนยา ก็เลยให้กินเลยดีกว่า
จับตาดูเป็นเรื่องเดียวกันนะ
สลับกันมั่ง อ้ำอ้ำวันนี้คุณนายโอเคนะคะ เมื่อวานนี้ปล่อยให้นอนอยู่ที่บ้านทั้งวันเลยอ่ะ กลางวันยังพอปล่อยได้ กลางคืนนี่ปล่อยไม่ค่อยได้
ของร่างที่ผ่าน
ไหนๆก็จะต้องดูแลเฝ้าไว้ก่อน
ก็คือ
กลางวันยังพอแวบ
เวลาลงประชามติ
ๆ เราตะแกรงบังไว้ค่ะ กลางคืนก็ชอบตื่นไง ไว้ใจไม่ค่อยได้ พอตื่นเสร็จเราก็เอาตะแกรงกัน แต่ก็ยังไม่วายนะคะ คุณนายยังจับ ตะแกรงเหมือนจะลุก แต่เมื่อคืนนี้ เล่นหมอนข้าง เล่นตุ๊กตา เล่นไปทั่วเลย <laughs> ไม่ได้เล่นผ้าห่มเมื่อคืน ถามทำไมไม่นอน จะเที่ยงคืนแล้วคุณนายบอก ไม่ได้นอน ไม่ง่วง ตั้งงั้นกลางวันนอนนะคะกลางคืน อือหือ เขาเรียกกินเพลินนะคะคุณนายค่ะ นอนตะแคงที่ค่ะเดี๋ยวติดคอค่ะ ซาลาเปาไส้หวานสีดำอร่อยไหมเออนานๆกินทีเมื่อเช้านี้ไปซื้อมาจากร้านกาแฟ อร่อย โอ้โหเผลอแป๊บเดียวดูดิ ขนมถ้วย หมดไปสองอันแล้วค่ะ ข้าวต้มหาง หนึ่งอัน <laughs> คุณนายค่อยๆกินนะคะ แล้วดูนอนกิน บอกให้นั่งก็ไม่นั่งเนี่ยความดื้อค่ะอ่ะงั้นนอนตะแคงนะคะ บูบูตีลังกาไม่สนใจเลย ดูดิ หลังอาหารมื้อเช้าค่ะ คุณนายหันมาอีกที คนดูแลไปตักชาเอาชามกินข้าวเนี่ยมากินข้าวของคุณนายนี่แหละ เนี่ยวันนี้จะกินข้าวต้มกับของคุณนายนี่แหละอันนี้ของเราของคุณนายกินหมดไปแล้วค่ะ นี่ อันนี้ซื้อข้าวต้มหางมาให้คุณนาย ยังมีอีกข้าวต้มหางยังมีอีกสามอันนะ ค่อยๆกินนะคะ แล้วบอกให้นั่งกินนี่ไม่เอานะคะนะเช็ดตาหน่อยดิ ดื้อนะดื้อตาใส ค่อยๆกินนะ เนี่ยแล้วน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะกินได้กินไปค่ะ ไม่มีฟันแล้วก็มีแต่เหงือก แล้วเดี๋ยวจะได้กินยาหลังอาหาร กินหน้าอร่อยดูดิ มือซ้ายมือขวาเลยนะจ๊ะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> เอ้ยคุณนายเนาะจัดไปค่ะ